สวัสดีครับทุกคนครับกลุ่มพลังดีเปิดอบรมอีกแล้วนะครับปกติแล้วอบรมนักข่าวมัคคุเทศก์ โซเชียลมีเดียละครนะครับเราก็จะวนกันไปแบบนี้และสิ่งที่เราทำก็คือทำแบบบูรณาการ ก็คือทำหลายๆอย่างอยู่ในการอบรมหนึ่งครั้งบางครั้งเนี่ยเราก็ใช้การอบรมภาษาควบคู่ลงไปเลยเพราะว่าเราเชื่อแน่ๆว่าการอบรมควรจะควบศาสตร์หลายๆศาสตร์ไม่ควรจะแยกเป็นวิชาวิชาวิชากลุ่มพลังดีอยู่บนพื้นฐานการอบรมก็คือ learning by doing ไม่ใช่ learning by listening และเราจะทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดวันนี้คลินิกช่างเปิดคลินิกให้เราได้มาที่นี่มาดูการทำงานของเหล่าวิศวกรนะครับแต่ว่าการ ที่จะอบรมแนวจะเป็นอย่างไรเด็กๆจะต้องทำคลิปด้วยนะครับคลิปเพื่อเป็นการขอบคุณที่คลินิกช่างเปิดโอกาสให้เด็กๆได้มาอบรมส่วนความรู้วันนี้ก็คือคลินิกช่างเราจะมาดูกันนะครับว่าวิศวกรที่จะมาให้คำปรึกษากับประชาชนนั้นเป็นอย่างไร
ขอเรียนคร่าวๆว่าคลินิกช่างเนี่ยเริ่มเกิดเมื่อหลังสึนามิ พอหลังสึนามิเนี่ยท่านอาจารย์ดรธเนศวิรัชศิริเนี่ยก็ มองเห็นว่าการที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยแล้วต้องการคำปรึกษาหรือว่า ความช่วยเหลือจากทางเกี่ยวกับวิศวกรรมเนี่ยทางวิศวกรรมสถานประเทศไทยเนี่ยน่าจะ ทำอะไรบ้างครับก็จึงเกิด โครงการคลินิกช่างขึ้นมาครับโดยคลินิกช่างณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเปิดให้ประชาชนเข้ามา รับคำปรึกษา วันของท้ายของเดือนครับถึงปัจจุบันเนี่ย ก็จะเริ่มมี วิศวกรต่างๆหรือว่า มีสถาปนิกต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมในคลินิกช่างเยอะขึ้นนั้นการที่ ให้คำปรึกษาขึ้นก็จะหลากหลายขึ้นที่บุคลากรที่มาให้การแนะนำต่างๆเนี่ยจะเป็นวิศวกรอาสาครับหรือว่าเป็นสถาปนิกอาสาครับแล้วก็เพราะนั้นเนี่ย หนึ่งเนี่ย มาด้วยจิตอาสาเพราะนั้นค่าใช้จ่ายสำหรับประชาชนเนี่ยไม่มีครับก็ฟรี
สวัสดีครับผมโชคชัยอรุณศรีครับเป็นอาจารย์ประจำอยู่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมภาควิชาวิศวกรรมกลส่วนตัวแล้วก็เป็นวิศวกรเครื่องกลครับผม
สวัสดีครับผมนนท์วริศสมฤทธิติกูลนะครับเป็นวิศวกรรมโยธานะครับเป็นอนุกรรมการคลินิกช่างมาร่วมกิจกรรมวันนี้ด้วยครับ
ผมวุฒิสินเรืองยานนิติกรเป็นสถาปนิกอาสานะครับ ก็มาช่วยทางคลินิกช่างให้คำปรึกษาแก่ประชาชนครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมศักดิ์สิทธิ์สุนทรนะครับเป็นวิศวกรไฟฟ้าครับ ที่พงศธรศิลาจันทร์นะครับ เป็นวิศวกรโยธานะครับจำได้ไหมที่ไปบริษัทบริษัทหนึ่งเลย อ่าบริษัทอะไรนะ จระเข้นะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยมาขอรับคำปรึกษาก็จะได้อันนี้ไป อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ คุณกันวี
เป็นไม้บรรทัด วัดรอยร้าวนะครับสำหรับใช้วัดเวลาที่เราเจอพวกรอยร้าวต่างๆที่เกิดขึ้นตามบ้านแล้วเราอาจจะมีความกังวลใจว่าเฮ้ยรอยร้าวพวกนี้มันอันตรายไหมนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราติดตามรอยร้าวนะครับเพื่อที่เอาไป วิเคราะห์อะไรต่อไปนะครับ
อย่างเช่นสถานการณ์ช่วงนี้แผ่นดินไหววัดที่บ้านก็ได้
สมมุติว่าเอาอย่างนี้อย่างนี้สมมุติว่าเอาวิธีใช้เลยแล้วกันนะครับสมมุติว่าเรามีแล้วเราไปเจอบ้าน เรามีผนังที่มีรอยร้าว ประเด็นก็คือว่าเราอยากจะรู้ว่ารอยร้าวนี่มันเกิดขึ้นนานหรือยังหรือมันมีมันจะจะมีอันตรายหรือเปล่า
หรือว่าจะร้าวต่อไหมด้วย
เรื่องเบื้องต้น อืมขั้นแรกก็คือว่าเราเราจะเอาไม้บรรทัดเนี่ยหลักการเนี่ยคือเอาไม้บรรทัดเนี่ยไปวัดจุดใดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ mark ไว้ว่าวันเนี้ยเราทำเราสิ่งที่เราวัดเนี่ย รอยร้าวนี่มันมีความกว้างเท่าไหร่ นะครับแล้วก็จดไว้ นะครับอีกสักเดือนหนึ่งเราไปจดดูว่าเฮ้ยจากจากวันนั้นนะครับจากวันอีกเดือนหนึ่งที่เราผ่านผ่านมาเนี่ย รอยร้าวมันมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะครับแล้วอีกเดือนหนึ่งไปไปเช็คดูว่าเอ้ย เดือนที่สามเนี่ย รอยร้าวนั้นมีการขยายตัวเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นกว่าเก่าหรือเปล่า
ถ้าไม่แน่ใจแล้วก็เอา report ตัวที่เราจดไว้นะคะหรือว่าจดใส่สมุดไว้เนี่ยก็มาปรึกษาเราที่คลินิกช่างได้ทุกวันเสาร์สุดท้ายของสิ้นเดือนฟรีเฉพาะคลินิกช่าง
อ่า ครับ แต่ถ้า เขาเรียกว่า ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้มีจำหน่ายทั่วไปนะคะ
วิธีการใช้ไม้บรรทัดวัดรอยร้าวนะครับ ไม้บรรทัดวัดรอยร้าวเนี่ยปกติไม้บรรทัดเราเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆบอกระยะแต่ไม้บรรทัดวัดรอยร้าวเนี่ยเราจะมีความหนาของมันซึ่งไม่เท่ากันความหนาเนี้ยเราไปทาบกับรอยแตกนั้นน่ะมันจะดูง่ายกว่าการใช้ไม้บรรทัดที่เป็นมิลเนี่ยไปวัด ฉะนั้นไม้บรรทัดวัดรอยร้าวมันทาบแล้วมันจะเห็นง่ายกว่านะครับวิธีการใช้แต่ถ้าเกิดไม่มีเราจำเป็นจะต้องวัดใช้ไม้บรรทัดธรรมดาวัดก็ได้ครับ
คลิปที่จะให้ดูเป็นคลิปที่เกือบสำเร็จเกือบสำเร็จคลิปที่ไม่สำเร็จก็ไม่ต้องโชว์มาที่นี่ตั้งแต่ แปดโมงเก้าโมงเราถึงได้สตาร์ทกันแล้วเราก็ถ่าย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 แล้วก็เริ่มตัดต่อกันนะครับคือได้แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วมันก็เสร็จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังขาดนู่นขาดนี่ขาดนี่ขาดนั่นได้แค่ไหนล่ะไปชมกันคลิปแรก
ทุกท่านเคยมีปัญหาเรื่องบ้านกันไหมคะ แล้วไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครดี มาที่นี่เลยค่ะ คลินิกช่าง บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวหนูจะพาไปชมค่ะ ประชาชนนะคะที่มาที่นี่เนี่ยเขามาปรึกษาเรื่องอะไรเกี่ยวกับบ้าน แล้ววิศวกรจิตอาสาเนี่ย ให้คำปรึกษาและแนะนำอย่างไร
ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะมาก แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามั่นใจกับตัวหน่วยงาน ก็เลยเลือกที่จะมาปรึกษากับทางคลินิกช่างนะคะ ส่วนวันนี้ข้อมูลที่เตรียมมาค่ะ ก็คือเรามีการถ่ายภาพของตัวปัญหาค่ะ ของที่บ้านมาค่ะ แล้ว
สำหรับท่านใดนะคะที่อยากมาปรึกษากับคลินิกช่างเนี่ยก็มาได้เลยนะคะ โดยคลินิกช่างเนี่ยเปิดทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
เอาเอาเรื่องพูดรู้เรื่องก่อนนะเอ่อก็ ชัดดีนะครับเอ่อผมว่าข้อมูลก็ก็ดีนะครับ เอ่ออายุขนาดนี้ได้ขนาดนี้เนี่ยตอนผมอายุเท่านี้ผมยังทำไม่ได้เลย
หนูอยากสื่อให้พื้นที่รู้เรื่องอะไรกัน
ถ้าบ้านของใครมีปัญหาก็มาปรึกษาได้ค่ะ
อ่า นั่นก็คืออยากสื่อสารให้รู้ว่าณที่นี่มีคลินิกช่างถูกไหมคือเริ่มต้นหนูมาโอเคนะอันดับแรกคือหนูเรื่องคือการ motivation คือสร้าง นะครับแรงจูงใจนะหนูมีแต่ถือว่าขนาดนี้ หนูเก่งนะครับเอาตัวให้หนูหน่อยเร็วหนูเก่งมากนะครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค
ทุกท่านได้พบเจอปัญหาเกี่ยวกับบ้านอาคารคอนโดบ้างไหมครับ และทุกท่านจัดการปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ้างช่าง มาซ่อม หรือจ้างผู้รับเหมามาดูแลก็ไม่จบสักที และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมมาที่นี่นั่นเองครับ สวัสดีครับ ผมออเดย์นักข่าวเยาวชนพลังดีณขณะนี้ออเดย์อยู่ที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือเรียกสั้นๆก็คือวสทนั่นเองครับ คลินิกช่างที่รวบรวมของสถาปนิกและวิศวกรต่างๆ เป็นจิตอาสาเพื่อแก้ไข การเดือดร้อนของประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ ประชาชนที่เข้ามาใช้งานบริการที่เนี่ยครับมีปัญหาด้านอะไรบ้างครับ
คนเข้ามาปรึกษาเรา
เราเนี่ย ค่อนข้างการหลากหลายนะครับ อาจจะมีทั้งปัญหาเรื่องของโครงสร้างอาคารนะครับ เรื่องอาคารแตกร้าวนะครับ ตอนนี้ที่เห็นเยอะๆน้องเด็กเห็นแผ่นดินไหวใช่ไหมฮะก็จะมีเรื่องผนังแตกร้าวก็คือว่า ประชาชนส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่วิศวกรก็จะมีความกังวลนะครับ ในการว่าเฮ้ยผนังแตกร้าวแล้วเนี่ยจะต้องมันจะพังไหมอะไรนะครับ อันนี้ก็คือปัญหานะครับอ่าปัญหาการรั่วซึมของอาคารนะครับ การต่อเติมอาคาร นะครับ ปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้น
มาใช้บริการที่นี่เสียค่าใช้จ่ายบ้างไหมคะ
ไม่เสียค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับคลินิกช่าง ศูนย์รวม วิศวกร และสถาปนิก จิตอาสา ที่พร้อมจะช่วยทุกคนในด้านบ้าน อาคาร และสิ่งปลูกสร้างต่างๆสามารถมาได้ที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ รามคำแหง สามสิบเก้า สวัสดีครับ
พอดี มีความตั้งใจแล้วเก็บรายละเอียดได้ครบนะ ต้องไปขอชมเพราะว่าประเด็นตั้งแต่ว่า จุดประสงค์ของคลินิกช่างจนถึงว่าวันเวลาแล้วก็ feedback ของ คนที่ได้ได้รับการ ได้รับคำปรึกษาไปเป็นยังไงบ้างครับก็ดูแล้ว คนคนทำงานรู้สึกชื่นชมนะ ก็น่าจะประมาณนี้
มีมีคำถามเพิ่มไหมครับ สำหรับคลิปไหนที่ไม่ได้บอกไม่เป็นไรก็ไปพิมพ์เพิ่มเอาคลินิกช่างเปิดทุกวันเสาร์สุดท้ายของทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยตอนที่จะกลับปิดก็ขึ้นมา ขึ้นขึ้นขึ้นเป็น ซี จี เนาะแล้วก็ค้างไว้ห้าวินาที
ชัดเจน การ motivation ภาษาข่าวเราเรียกว่าอะไรนะโปรยใช่ไหม เออโปรยว่าเออเราจะนำสู่เรื่องอะไรนะครับ ขั้นตอนการสื่อเนื้อหานะครับเมื่อเรามีการนำเสนอขั้นตอนว่าเราจะ ให้เราจะสื่อเรื่องอะไรเนี่ยพอเสร็จแล้วปั๊บเรานำเข้าสู่รายละเอียดในรายการนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือมีบทสรุปจากนั้นถ้าเราดูขั้นตอนในการทำงานของน้องเนี่ยมันจะครบทุกขั้นตอนนะครับการสร้างอารมณ์ร่วมการนำเสนอต่างรายละเอียดสรุปที่ศึกษา
พ่อครับ
ถูกต้องถูก
บ้านเป็นที่อยู่อาศัยและให้ความอบอุ่นแก่ผู้อยู่อาศัย ซึ่งอยู่ในปัจจัยสี่ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ดูกันนะคะว่าประชาชนที่มาปรึกษา จากคลินิกช่างในเรื่องของอะไรบ้าง
มีเพื่อนเป็นวิศวกรเขาแนะนำว่าถ้าอยากได้คำตอบที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ น่าจะมาปรึกษาทางวิศวกรรมสถาน ก็ประทับใจตรงที่ว่า ได้รับคำปรึกษาเป็นรายบุคคลคือไม่ใช่เคสกว้างๆเรามีปัญหาเรามีข้อมูลมาเราก็ถามเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าปัญหาแบบนี้แก้ไขแบบไหน ทางผู้ให้คำปรึกษานะคะก็ให้คำปรึกษาตรงจุดว่าเกิดปัญหาแบบนี้แนะนำว่าให้แก้แบบนี้ เราจะได้เอาข้อมูลตัวนี้ค่ะไปประสานงานต่อกับทางโครงการต่อไปว่าเราได้คำตอบจากผู้เชี่ยวชาญแบบนี้
วันนี้ประชามาปรึกษาเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ก็ตาคุณยายอยากจะปรับปรุงพื้นบ้านนะเข้าไปที่พื้นเดิมแล้วก็ปูไม้นะให้มันสูงขึ้นเพื่อหนีน้ำนี่เป็นปัญหาแรกนะแล้วก็มาถามว่าจะทำได้ไหมจะทำอย่างไรดีนะเพื่อให้มันมั่นคงแข็งแรง ส่วนปัญหาที่สองเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านเก่า ร่วมสามสิบปีอยู่แถวบางบ่อนะก็ครอบครัวนี้ก็มาถามว่า หลังจากแผ่นดินไหวเนี่ยมีรอยแตกซึ่งบ้านก็มีรอยแตกเดิมอยู่แล้ว เลยคิดว่าเอ๊ะรอยแตกหลังจากแผ่นดินไหวเนี่ยต้องซ่อมไหม ซึ่งก็ภาพมาดูก็พบว่าเป็นรอยแตกที่ควรจะต้องซ่อมแต่ก็ไม่น่ากลัวอาศัยอยู่ได้
สำหรับประชาชนท่านไหนที่อยากต่อเติมอาคาร หรือระบบสุขาภิบาล หรือไฟฟ้าและด้านอื่นๆ รับปรึกษาฟรีทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน เวลาทำการเปิด สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสำหรับวันนี้เอมมี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
หนูหนูจะเจาะไปเป็นเรื่องเรื่องเรื่อง ซึ่งพอมาต่อแล้วมันเหมือน มันมันไม่เรื่องมันไม่ต่อเนื่องกัน เรื่องของภาพเสียงเนี่ยโอเคใช้ได้ครับ
เนื้อหาจะ นิดๆหน่อยไม่เป็นไรถือว่าระดับนี้ถือว่าโอเคการพูดการสื่อชัดเจนนะครับแต่ภาพก็อาจจะมีตกตกหล่นไปบ้างไม่เป็นไรแต่ที่ชอบคือมี introduction ก็คือให้เห็นว่ามีภาพมีแบบมีมีบ้านมีอะไรเงี้ยเห็นสถานการณ์ปัจจุบันแต่จะขาดนิดนึงคือจาก intro เนี่ยมันต้องมีมี transfer เข้ามาสู่เนื้อหาว่าเรากำลังทำอะไรนะวันนี้โชว์ว่าคนมี objective มีอะไรนะวัตถุประสงค์ที่เราทำคลิปนี้เพื่ออะไร นะฮะอันนี้คือต่อ intro เข้ามาก็จะไล่เข้ามาเข้ามาที่เนื้อหาลงโดย detail ก็กล่าวสรุปนะฮะแต่ชอบที่เรามีมีโปรยก่อน เหมือนดึงดึง motivation ของของของผู้ฟังผู้ชมเข้ามาก่อนนะฮะยังไงต้องถือว่าภาพรวมแล้วโอเคมาก
เมื่ออาสาอย่างหนึ่งมา contact กับอาสาอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่ดีกว่าอาสาสองอย่างที่แยกกัน ถ้าคนรู้จักผมจะเห็นว่าผมทำทุกอาสาที่เข้าจะรู้จักเลย เนื่องจากว่าแต่ละอาสาเนี่ยจะมี เขาเรียกว่า จุดของแต่ละอาสาครับที่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ทุกอาสามามิตรกันได้มันจะเป็นเรื่องดีที่ผมน้องมาอบรมเนี่ยเพราะว่าอันนี้ก็คือเรื่องเด็กได้เด็กก็ได้คุณธรรม แล้วของคลินิกช่างอย่างที่ในสังคมการอาสาที่ทำแล้วมันดีกับสังคมคำว่าดูดีกับดีมันต่างกัน ฉะนั้นที่ผมเลือกมาทำเนี่ยเพราะทำแล้วมันดีต่อสังคม ไม่ใช่ดูดีนะครับ ดูดีก็คือมันจะมีประเภทอาสาที่มันเห็นหน้ากับอาสาที่ทำแล้วดีแก่ประชาชนเนี่ยผมเลือกมาทำ โอเคครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกับกลุ่มพลังดีนะครับโดยเฉพาะอย่างอย่างคุณขจรศักดิ์เนี่ยเราก็รู้จักกันมานานเนิ่นนานมากเลยหลายปีก็เห็นว่ามีมีโครงการอะไรที่ดีๆใหม่ๆมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ยินดีกับทางพลังดีด้วยที่ได้ฝึกเด็กที่ก็เลยกล้าแสดงออกนะฮะ เป็นอะไรที่สมัยตอนรุ่นผมเป็นเด็กๆไม่มีแบบนี้นะเออก็ก็มีความรู้สึกดีดีใจนะว่าเด็กเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ย เก่งมากนะก็ขอชื่นชมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณคลินิกช่าง และผมเขาก็เลยขอตอบแทนด้วยการเอาเด็กมาทำคลิปข่าวและถ้ามีโอกาสกลุ่มพลังดีก็ขอโอกาสที่ผู้ใหญ่ จะเปิดทางให้เด็กๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอบรม เราจะไม่ให้ชั่วโมงจิตอาสาเราไม่ให้ เพราะว่าเขามาอบรมเขามารับความรู้แต่เมื่อไหร่ก็ตามเขามาทำงานอย่างเช่นเขาอบรมมัคคุเทศก์เขาจะไม่ได้ชั่วโมงจิตอาสาเขาอาจจะได้ใบประกาศเกียรติบัตร เท่านั้นแต่เมื่ออบรมอบรมแล้วเราเป่านกหวีดเรียกให้ทำงานเมื่อเขาเป็นมัคคุเทศก์ต้องทำงานเขาจะได้ชั่วโมงจิตอาสาแต่เหมารวมสี่ชั่วโมงต่อวันไม่ใช่ว่านับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นไม่ใช่ นะครับและเด็กเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะเก็บชั่วโมงจิตอาสาจิตอาสาไปทำอย่างอื่นคะแนนขาดไปไปน้อยชั่วโมงจิตอาสาจะเติมให้เขาได้คะแนนแล้วเข้าไปเรียนหรือว่าไปทำงานได้ถ้าท่านมีโอกาสนำเสนอลองดูนะครับ